อยู่กันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ 21 มีนาคม 2566 คู่รองของรายการครับ คู่นี้เดิมทีเป็นคู่ที่ 3 ที่ 2 ของรายการครับแต่ว่าเนื่องจากคู่ทาง ด้านมังกรเพชรกับแหลมโพครับได้ถอนการชกกระทันหันครับทำให้ยกคู่นี้เป็นคู่รองของรายการแทนครับ คู่นี้เป็นการปะทะกันระหว่างเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินดีกาก้าศิษย์ไทยแลนด์ คู่นี้ชกกันพิกัด 117 ปอนด์เท่ากันครับ น่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับไปดูผลงานในอดีตที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับสองฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับ เอาชนะคะแนนแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มชนะคะแนนโรบคอปบิวเจซีที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายังแพ้ไม่เป็นนะครับทางด้านมุมแดงส่วนกลาง ฟอร์มหลังของกางเกงสีน้ำเงินครับ ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเช่นกันครับ สองฟอร์มหลังเขาแพ้คะแนนขุนสยาม ศิษย์บอลสกลที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดครับกมาพลาดท่าแพ้คะแนนเจ้าพญาไฟสอจิตพัฒนาที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา นี่เป็นผลงานล่าสุดของนักมวยทั้งคู่ครับ ความได้เปรียบก่อนชกครับอยู่ที่ กางเกงสีแดงครับได้เปรียบ 11-8 ทางนี้ทั้งนั้นครับอยู่ที่ผลงานบนเวที ในยกที่เหลือครับจะจบแบบไหนครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับขยับเดินเข้าหาเพชรธันวา ขวางหน้ายัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนแข้งขวาอัดเข้าไป เดินหมัดซ้ายหมัดขวาคืน ขยับขยับหาจังหวะสาดแข้งขวายังติดบัง ถีบน้ำไปแข้งขวากาก้ายัดเข่าขวาโอ้โห เด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาคืน เอาละครับเกมแบบนี้ครับ สนุกตื่นเต้นเร้าใจแน่ๆครับสองยกที่เหลือ นี่ครับขยับเดินเข้าไป สืบเดินเข้าไปขยับหาจังหวะ ถีบสกัดไว้กาก้านี่ครับชกในเกมของตัวเองครับตั้งรับจับทางฝีมือถีบสกัดไว้ ขยับขยับขยับแข้งขวายังติดบังเพชรธันวา เอียบที่มุมของเพชรธันวานี่มีน้ำมิตรนครครับน้าเป็นเกียรติทรงฤทธิ์ครับมาคุมกันเสียงที่มุมด้วยยัดเข่าขวา ขวางหน้าเสียบเข่าซ้าย โอ้ยแล้วก็หมดยกที่3ครับจะพักให้น้ำสักครู่ มาตามมาต่อเกมนาทียกที่4ครับคู่รองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่4ครับ อยู่ที่มุมแดงครับยังได้เปรียบอยู่7ช่วงตัว ลูกนี้บิดล้มลงไปครับ เอาละเพชร ธันวาไม่สนครับขยับเดินเข้าแข้งขวา นี่ครับจังหวะศาสตร์ดักแข้งของทางด้านกาก้าถือว่าทำได้สวยงามครับ แต่ว่า ลูกขยันลูกเดินเบียดเดินชนนี่ต้องยกให้เพชรธันวาครับนี่ครับเดินเข้าไปโดนแข้งขวา แข้งขวาอัดเข้าไปแข้งขวาคืน เอาละครับฮุกซ้ายเอาแล้วคนละหมัด ยังเดินถีบสกัดไว้ กาก้าขยับแข้งซ้ายแข้งขวาคืน แยบแยบหาจังหวะยังขึ้นไม่ได้ แข้งขวา เอาละครับ ได้ลุ้นแล้วครับตอนนี้แข้งขวากาก้า ยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาเข้าในขวางล็อกเด้งเข่าขวาแล้วก็เสียบเข่าซ้าย แข้งซ้าย ยังไม่ชัดเจนแข้งขวาเติมเข้าไปแข้งขวาอัดเข้าไปแข้งขวาคืนเอาละครับต้องเดินเบียดเดินชนแบบนี้นะครับทางด้านกาก้า เดินบ้างครับแข้งขวาเตะราคาแล้วยัดเข่าขวาอัดเข้าไปเอาละครับอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นอย่างเดียวพอครับทางด้านเพชรธันวา เรียบเดินเดิน แข้งขวาเหนียวได้เกี่ยวไม่ล้มแข้งขวา เอาละครับได้กินฟรีไปหนึ่งดอกครับทางด้านกาก้า ถีบแข้งขวา แข้งขวา แข้งขวากาก้า แข้งซ้ายแล้วก็ล้ม
มวยทำได้หยุดพอเขาออกอาการเสี่ยวหยุด แต่พอเขา ตั้งลำได้เสี่ยวถอยอีกมาโถชีวิต
<laughs>
ไปต่อสายน้ำระบาดก็ไม่บอก เตะเขาตูมตูมเขาออกการเสือกหยุด
แล้วก็หมดยกที่4ครับ เดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามกันต่อครับเกมวันที่ยกที่5ยกสุดท้ายครับคู่รองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยแดงน้ำเงินกาก้า ศิษย์ไทยแลนด์ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่5ยกสุดท้ายครับอยู่ที่มุมแดงครับไร้ราคา ทางนี้ทางนั้นครับบนล็อกตะโกนมาอาฉีดให้มุมน้ำเงินกับกาก้า 300,000 บาทถ้าพลิกสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือนี่ครับเดินไม่สนไม่ฟังอีลาค่าอีลงครับเดินใส่อย่างเดียวหมัดขวาเอารับได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ครับกำปั้นไม่มีรู
ตกใจ
แข้งซ้ายอัดเข้าไป
ฟังเขาหายหมดเขาเดินผ่าน
นี่ครับอย่าเพิ่งท้อครับสำหรับทางด้านกาก้าครับยังพอมีเวลา1 นาทีเกือบ2 นาทีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับตอนนี้จะแตะ 200,000 sub แล้วครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเสมอมาครับนี่ครับ ทีมงานก็จะหา คลิปดีๆครับมานำเสนอให้แฟนหมัดแฟนมวยได้รับชมครับ ปลายยกสุดท้ายครับ ทำเต็มที่ครับสำหรับทางด้านกาก้าครับวันนี้นี่ต้องชื่นชมของทางด้าน เพชรธันวาครับวันนี้มาดีเหลือเกินครับแข็งแรงแกร่งแข็งแรง ทำให้เกมบนเวทีของทางด้านกาก้านี่ยากไปหมดครับ อีก10 กว่าวินาทีครับ
ของขึ้นมาเลย5 ยกพวกนี้ก็ทำงานไงไอ้พวกคอมเมนต์ชมใหญ่เลยผมเลิกดูแล้ว3 ยกดูบล็อกกูอย่างเดียวยกเลิกเป็นเพื่อนเลยพวกไม่ดูมึงจะดูอะไรกู ก็มันคอมเมนต์ในนั้นนะผมไล่ลบหมดเลย
ก็หมดยกสุดท้ายครับยกที่5
5 ยกแล้ว ไม่ต้องบล็อกเนี่ยไว้ทำไมเขาไม่ได้ดูเราแล้วอยู่
เรียบนะเป็นเกียรติทรงฤทธิ์ครับขึ้นมา
5 ยกใครไม่ชอบ5 ยกผมก็บล็อกให้หมด
ให้กำลังใจทางด้านกาก้าครับแล้วก็มายินดีกับ คนชนะครับรอกรรมการรวบรวมคะแนนครับใบสุดท้าย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเป็นทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับสามารถเอาชนะคะแนน กาก้าศิษย์ไทยแลนด์ไปแบบขาดลอยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมรดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับ